ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ละมุนมาแชร์เคสเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
วันนี้มาแชร์เคสเกี่ยวกับเรื่องของเฟลกนะคะเพราะว่า
อืม
มีลูกค้าเนี่ยป่วยในเรื่องของการเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมาประมาณ 9 เดือนแล้ว
ค่ะ
ก็คือ สั่ง รักษาที่โรงพยาบาลหมอเขาก็แนะนำให้ซื้อพวกแคลเซียมพวกที่เป็น UC2 อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเป็นแยกๆมาก็คือทานทั้งหมดเนี่ยประมาณ
อืม
4-5 ชนิด
อืม
เขาก็ดูแลรักษาตัวเองมาเนี่ยประมาณ 9 เดือน
ค่ะ
นะแล้วก็ มาเจอพี่ละมุนใน YouTube แล้วก็พอดีช่วงเฟรดเข้ามาพอดีนะคะก็น้องเขาเนี่ยอายุประมาณ 43เริ่มเป็นในเรื่องของโรคกระดูกคือปวดตามข้ออะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยขอดูว่ามีผลตรวจเลือดไหมมีเป็นโรคเกาต์หรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นไขข้อหรือว่าอะไรอักเสบไปเยอะไหม
อายุ 43เอง
ใช่ใช่เขาก็เลยบอกว่า ไม่มีครับแต่ว่าผม เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทานมาแล้วแบบทานยาที่คุณหมอแนะนำให้มาเนี่ย9 เดือนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังมีอาการปวดอยู่คือทำงานไม่คล่องไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยพี่ก็เลยแนะนำเฟรกนะคะมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะก็คือน้องเขาสั่งมา10 ซอง
ค่ะ
เขาบอกว่า อยากทดลองก่อนก็เลยแบบสั่งไป10 ซอง พอสั่งไป10 ซองเนี่ยเขาก็ทานประมาณบ่าย 2 โมงทุกวันเพราะว่าหมอเขาบอกว่านี่ก็คือเหมือนกับเป็นความรู้ใหม่นะคะคือหมอเขาแนะนำว่าถ้าเป็นโรคกระดูกก็คือให้ทานประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เพื่อที่จะดูแลในเรื่องของ การอักเสบอะไรของร่างกายตรงนี้เราก็เลยให้ไป10 ซอง แล้วก็พอสักพักเขาทานไปประมาณ10 วัน
ทานวันละหนึ่งซอง
วันละ1 ซองตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 2อะไรเงี้ย เขาก็เลยไลน์มาบอกว่าคุณละมุนครับผมดีใจมากเลยตอนนี้ผมไม่ปวดตามข้อแล้วก็แข็งแรงดีขึ้นมากเลยแบบเฟกดีจริงๆแล้ว น้องเขาก็คือแบบว่าอัดเป็นข้อความเสียงอะ
ค่ะ
มาให้บอกว่าเนี่ยผมดีใจมากๆเลยคือที่ผมดูแลตัวเองมา9 เดือนเนี่ยมันก็ยังปวดยังไม่หายแต่พอทานเฟกไปเนี่ย10 ซองวันละซองเนี่ยอาการปวดหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะก็เลยแบบเฟกนี่มันคือตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมหรือว่าเป็นเกาต์หรือว่าเป็นบวมตามข้ออะไรตรงนี้ค่ะดีมากๆเลยนะคะก็คือต้องขอบคุณเฟกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหนะคะเคสนี้นะคะถือว่าเป็นเคสดีเคสหนึ่งซึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยทานยา ทานหลายอย่างนะคะอย่าง UC2 เนี่ยคือต้องทานแบบหลายๆหลายเม็ดด้วยแต่มาเจอเฟกเรานี่คือเป็นสารอาหารที่ดูดซึมง่าย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะคือทานแค่ซองเดียวเห็นผลเลยจากที่ดูแลตัวเองมา9
อือฮึ
เดือน
ค่ะ
โอ้เห็นผลใน10 ซอง อาการปวดดีขึ้นโอ้โหวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากๆเลยค่ะ
ดีขึ้นค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.